<laughs> ช่วงนี้ตกอับครับ ต้องเก็บข้าวกล่องข้างทางมากิน ข้าวกล่องในเซเว่นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ข้าวกล่องเซเว่นผมขอแนะนำ ผัดกะเพราคู่ชีวิตของคนไทย ส่วนแหนมก็ขอแนะนำเป็นหมูดี อร่อยจริงในบรรดาแหนม สำหรับตัวผมนะ สองชิ้นแพ็คติดกันในราคา 50 บาท สะอึกไม่ไหวแล้ว สะอึกสามต่อ ไม่ไหว ขอตัวไปกินน้ำก่อนทุกคน ก็ชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กดแชร์ แล้วก่อน